สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เกดค่ะ
และเกลลี่ค่ะ แล้วก็น้องธันวา
น้องธันวา วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปตามคำขอท่านผู้ชมนะคะนั่นก็คือ
ดูห้องนอนน้องเกลลี
เปิดห้องนอนน้องเกลลี่โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ห้องนอนน้องเกลลี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในห้องนอนมีอะไรบ้างโอ้โห
่
น้องธันวาอยากเล่นมากๆเลยนะนี่ก็คือห้องนอนน้องเกลลี่นะคะก็จะเป็นเตียงคิตตี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เตียงคุณพ่อก็จะเป็นนี่เลยนี่เตียงคุณพ่อนะคะ
แมนยูค่ะ
ก็แล้วแต่ลายเนาะและในวันนี้นะคะแม่เกดก็จะมารีวิวของที่อยากจะบอกทุกคนมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกบ้านได้มีกันนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นของที่ดีและรักษาสุขภาพของเราได้ด้วยนะคะนั่นก็คือ ที่นอนยางพาราและหมอนยางพาราแท้ 100% นั่นเองนี่นะคะวันนี้เราจะมาทำการแกะกันนะคะเนื่องจากว่าอันเนี้ยเซตเนี้ยคือคุณแม่เนี่ยเคยซื้อไปให้คุณยายแล้วนะคะแล้วคุณยายก็โทรมาบอกว่ามันดีจริงๆมาลดอาการปวดหลังของคุณยายได้ด้วยนะคะก็เลยใช้ให้แม่เกดซื้อนะคะแม่เกดก็เลยขนมาตรงนี้เลยนี่นะคะทุกคนที่นอนยางพารานะคะอันนี้ของแท้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะแล้วก็วางเทินบนที่นอนเลยนี่เลยนะคะที่นอนยางพาราของเรานะคะหมอนก็ยางพาราแท้ 100% นะคะจากร้านนี่เลยค่ะ latexmonster นั่นเองนะคะทุกคน ที่นอนยางพาราทำจากน้ำยางแท้ 100% ป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรียช่วยลดอาการปวดหลังมีอายุการใช้งาน 7-10 ปีนอนนุ่มสบายมีความยืดหยุ่นสูงไม่อับชื้นช่วยลดแรงกดทับต่อเส้นกล้ามเนื้อและเส้นโลหิต คืนสภาพรวดเร็วรองรับสรีระได้ดีมีรูระบายอากาศรอบที่นอน และตอนนี้นะคะที่นอนยางพารานี่นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนใครที่ซื้อที่นอน3ฟุตถึง 3.5 ฟุตเนี่ยก็จะแถมหมอนไป1ใบนะคะและถ้าใครซื้อที่นอน 5-6 ฟุตก็แถมหมอนฟรีๆไปเลย2ใบค่ะ หมอนของเราเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่มันดีมากแล้วมันนอนสบายมากและใครนะคะที่มีปัญหานอนกรนนะคะหมอนนี่เขาช่วยลดอาการกรนได้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะป้องกันแบคทีเรียได้ด้วยนะคะเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะหมอนยางพาราแท้รุ่นโนบี้เหมาะสำหรับคนชอบนอนหงายลดสาเหตุของอาการนอนกรนมีปุ่มช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นมีทั้งฝั่งสูงและฝั่งเตี้ยสามารถนอนได้ตามใจชอบผลิตจากน้ำยาแท้ธรรมชาติไม่สะสมไรฝุ่นไม่เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและนี่นะคะทุกคนเขาไม่ได้มีเฉพาะหมอนของผู้ใหญ่อย่างเดียวนะเขามีหมอนยางพาราแท้ของเด็กด้วยใช่ไหมคะเกลลี่
ใช่ค่ะ
สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กยันเด็กโตเลย
ใช่แล้วค่ะ หมอนยางพาราของเด็กนะคะ ป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรีย ช่วยลดอาการนอนกรนของเด็ก มีความยืดหยุ่นนุ่มสบาย และที่สำคัญมีรูระบายอากาศทั้งใบ
อันนี้นะคะสามารถใช้ได้แต่อายุ
2 ขวบถึง 10 ขวบนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะมีหมอนเด็กเล็กอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบไหนคะเกลลี่
เป็นแบบแนวตรงแบบนี้นะคะ
จะเป็นแนวแบบนี้นะคะอันนี้สามารถใช้ตั้งแต่
1 ขวบถึง 10 ขวบนะคะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหดีมากๆเลยนะคะเนี่ยดีขนาดนี้ต้องไปช้อปปิ้งกันแล้วนะคะถ้าใครสนใจอยากซื้อสินค้าแบบของพวกเรานะคะก็สามารถกดใต้คลิปนี้ได้เลยคุณแม่ได้อธิบายใต้คลิปนี้แล้วนะคะมันจะมีลิงก์ให้กดนะคะก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะนี่นะคะแล้วเราก็มีหมอนอีกหนึ่งใบนะคะที่เรายังไม่ได้แกะนะนี่เกลลี่เริ่มแกะให้คุณแม่แล้ว เอาแกะเลยแกะเลย นี่เราจะแกะแล้วเราก็จะใช้นอนนะคะทุกคนเนี่ยจะบอกว่าถ้าใครคุณพ่อคุณแม่คนไหนคุณปู่คุณย่าหรือใครในครอบครัวปวดหลังนะคะสามารถลองซื้อไปใช้กันได้เลยนะไม่แพงนะคะทุกคน
และนี่นะคะก็คือที่นอนของน้องเกลลี่ทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะในห้องนอนน้องเกลลี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะมีทั้งเตียงน้องเกลลี่แล้วก็มีเตียงของคุณพ่อนะคะแล้วก็มีที่นอนเสริมยางพาราแท้ 100% ด้วย อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลื
กดไลค์
ม
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย